กันอีกนัดหนึ่งครับเกมนัดสำคัญในรอบ แปด ทีมของทีมชาติไทยนะครับ หลายคนก็บ่นถึง ก็เปลี่ยนมาเป็น ยู เอ อี ปีนี้คัดเอา สาม ทีมนะครับไปศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศ
เจอกันของทั้งคู่ในศึกเอเชียนคัพ ชุดสีน้ำเงินทีมไทยเริ่มเล่นก่อนแล้วก็ยิงทักทายเลยครับโดยคมกริตหน้าน่านครับ ชิง คาลิดถึงเส้นหลังแล้วหักกลับไปลูกนี้โอ้โหแปะโล่งๆเลยครับ ซาอุดิอาระเบียขึ้นนำแล้วครับจากการยิงของมาเจสครับหมายเลขเก้า
กลับมาตบกลับมายังตบเรียดอีกนะครับ นี่ครับโอ้โหนาทีสไลด์ไปไม่ถึงบอลเปิดมานี่
ยี่สิบวินาทีในพีเรียดแรกนะครับ ยิงสวนลูกนี้เรียบร้อยครับนาทีจีปนครับโอ้โห จังหวะที่โดนบุกอยู่ครับตีเสมอกับทีมไทยครับและเป็นประตูที่สามของเจ้าตัวด้วยในทัวร์นาเมนต์นี้
โอ้ต้องบอกว่าเป็น ความชาญฉลาดและมันสมองกันยอด สุดยอดจริงๆครับนี่ลูกนี้ผู้รักษาประตูยิงครับดีดเปรี้ยงเดียวตรงกรอบผู้รักษาประตูนี่โอ้โหเจ็บปวดหัวใจเลยนะครับทางอารัสมีของซาอุดิอาระเบีย นี่ครับมากะไปยิงเล่นทางจะส่งให้ เจอนาทียิงสวนกลับมา
สุริยาลองยิงไกลลงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับยิงอีกแล้วครับ
ซ้อมท่ามาอีกแล้วครับโอ้โหก่อนนี้มีท่าเต้นจุกกลูนั่นสองประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ ยิงสองนัดติดต่อกันเลยครับนี่เล่นงานฮัตซันนี่ยิง โอ้โหมือสองของ ทางซาอุครับ แม่อุตส่าห์เปลี่ยนลง
อาจจะดิดกลับมา วลิตมองด้านในกระดกลูกนี้มงตั้งได้แล้วมงอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองครับ โอ้ทีมไทยลูกนี้ประกบพลาดนะครับ
ของสุริยาบริเดชเข้าไปครับนี่พยายามจะวิ่งออกมาตัดแล้วก็ปรากฏว่าเขาถึงบอลก่อนครับก็มงตั้งเร็วนะครับเสยกลับหลังไป
ลูกนี้ไม่แม่น แล้วบอลมาเข้าทางของนาทีบล็อกไว้ก่อนแล้วยังช่วยกันได้ดีครับทีมไทยเอ้าอย่าเสียดายบอลครับอย่าเสียดายบอลสุริยาเอ้าขึ้นมาเองครับไม่สนแล้วไปแล้ว โอ้ไปไกลๆก่อนครับ
นี่ครับแหมทีมไทยอาจจะต้องแก้เรื่อง บังบอลให้ผู้รักษาประตูแล้วนี้ล้มฟาวอยู่แต่ว่าซาอุเล่น ยังไงครับเป็นประตูไหมแม่นี่ครับไทยเสียสมาธินะครับ คือเขาก็ไม่เกี่ยวหรอกครับใครเจ็บใครฟาวลูกออกเขาเล่นต่อเลยนะครับ โอ้ลูกนี้เสียเลย แต่สกอร์เนี่ยก็เป็นซาอุขึ้นนำแล้วนะครับ สามสอง ผู้รักษาประตูนี่ยังไปดูอาการบาดเจ็บของนาทีอยู่นะครับ
บอลมาเข้าทางนาทีงัดเข้ามารัฐพงษ์ขึ้นฟาดลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห ได้จังหวะขึ้นตีลังกาแล้วนะครับ
ก็ต้องรวบรวมสมาธิให้ดีนะครับเวลายังพอมีและลูกนี้ผ่านเองอ้าวได้ครับแม่นี่จะโทษใครก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าของเราเข้าบอลแบบแฟร์ๆครับเขาจิ้มไปไปพลาดเองครับฮัสซัน
เอ้า โอ้ โอ้ต้องชมครับ
จิ้มเข้าไป
ต้องชมรัฐพงษ์นาดีเลยครับเขาจ้องอยู่แล้วนะครับจังหวะที่ ซาอุดิอาระเบียผู้เล่นคืนหลังนะครับ
ดำไปครับใจ
ครับ
โอ้เจอณัฐพงษ์บ้างครับนี่มาคืนหลังซีซัวจิ้มนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับณัฐพงษ์นาดีแหมแก้คืนมาได้ลูกนี้นี่ไปเขี่ยเล่นกันเองแล้วก็พลาดเองครับอืมสุดเลยครับ
มูบารักเลยครับที่ ส่งบอล แต่ว่าฮัสซันไปจับบอลลั่นนี่แหละครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ จะเป็นผู้เล่นที่ขึ้นตีได้ของซาอุดิอาระเบียครับปั๊มการจังหวะนี้โอ้โหไทยเสียฟาวล์ โอ้ระยะนี้อันตรายครับ มามี่ครับโอ้โหถอยไกลเลยวิ่งมาซัดลูกนี้โอ้โห ไม่เหลือครับซาอุดิอาระเบียนำอีกครั้งเป็นสี่ต่อสาม
นี่ครับแหมมันไปเสียฟาวล์ระยะมันตรงกลางสนามเลยนะครับ เอาฮามานี่นะครับ ก็พยายามจะเดินออกมาบีบมุมแล้วนะครับสุริยาบริเดช เอากดได้เรียดดีครับลูกนี้แรงด้วยเรียดด้วย โอ้โหเนี่ย
ดีดเข้าใน รัฐพงษ์หลบสวยรัฐพงษ์จะยิงจังหวะนี้ ไม่ฟาวครับ บอลออกมาสวย มาซายิงลูกนี้ปัดไม่ได้ฮัสซันโอ้โห มีตัวรอซับสองคนแล้วฟาวไหมผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไร แล้วซาอุดิอาระเบียสวนขึ้นมานาทีโอ้มาแต่ไกลเลยครับ ต้องช่วยกันไล่ครับต้องชิงบอลกลับมา
เป็นไทยได้
สุริยา บอลโด่งลูกนี้ต้องปัดครับฮัสซันโอ้โหบอลกำลังจะข้ามศีรษะ
เตะ ยิงใกล้เคียงอยู่นะครับ ก็ยังพอได้ลุ้นครับได้ corner จังหวะนี้สี่วินาที ก็ต้องเน้นๆเลยครับเอากระแทกหลังผู้ตัดสินเป่าไหม ไม่เป่าครับ
มาสาต้องลุยต่อสับขาลอกยังได้
ไม่ได้
ยังเป็นบอลของไทยครับเอาละครับสิบสามวินาทีสุดท้าย ให้สุริยาขึ้นมา สุริยายิงบอลสูงครับ
แล้วก็แหมวินาทีสุดท้ายก็ไม่ทันแล้วละครับ
แล้วครับ
หมดเวลานะครับก็เป็นนั้นว่าซาอุดิอาระเบียครับก็เฉือนเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ สี่ประตูต่อสามครับโอ้โหก็ มายิงแซง เอาชนะทีมชาติไทยไปบุดหวิดเลยครับ ก็ต้องมาประท้วงหน่อยครับว่าชนะเลเพจิตหลายๆจังหวะที่เราเสียฟาวล์นะครับ
ทอดสดแล้วครับคุณกล้าขวัญแก้วและผมนิติพันธ์สมบุตรลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ